ตั้งแต่หลังเลือกตั้งเสร็จสิ้นเนี่ยค่ะมีใครพูดคุยหรือทาบทามเรื่องของตำแหน่งในทางการเมืองหรือการเข้ารับ
ไม่มีครับไม่มีแล้วก็ตามมารยาทไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าผมทวีตไปแล้วพูดไปแล้วเรียบร้อย นะครับอันนั้นเป็นก็ต้องให้เกียรติทางคนที่เขาได้คะแนนระดับหนึ่ง เป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลตามที่ผมทวีตไปชัดเจนครับไม่มีการทาบทามไม่มีการคุยครับไม่คุยเลยครับ
หมายถึงคนในแกนนำก้าวไกลเองก็ไม่ได้มีการพูดคุย
อ๋อไม่มีครับไม่มีแน่นอนไม่เคยคุยด้วยเลยครับไม่มีครับ ผมไม่มีเบอร์ ใครจากพรรคก้าวไกลเลยสักคนเดียวครับและไม่มีจากพรรคก้าวไกลติดต่อมาเลยครับ แล้วก็ไม่ได้หวังว่าจะติดต่อมาด้วยเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องจัดการตั้งรัฐบาลให้สง่างามครับ
ก่อนหน้านี้คุณเศรษฐาพูดถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็มักจะพูดถึงเรื่องของตำแหน่งนายกเพียงตำแหน่งเดียวแต่ถ้าณเวลานี้ที่เพื่อไทยไม่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีความคิดเปลี่ยนที่จะไปทำงานในตำแหน่งอื่นๆ
ไม่มีครับไม่ ได้มีความตั้งใจครับวันนี้มาทำงานที่พรรคก็ เอากระเป๋าทำงานมาแล้วก็ มีทางพรรคเขาทำนามบัตรให้แล้วด้วยนะเนี่ยวันนี้พอดีเลยให้ดูเนี่ย มีนามบัตรพรรคแล้วเวลาไปไหนอย่างน้อยมีหัวกระดาษเพราะตลอด60 ปี 30 ปีที่ผ่านมามีนามบัตรตลอดวันนี้ก็มีนามบัตร ชัดเจนมาทำงานที่พรรคมีห้องทำงานที่พรรคนะครับมา ดูเรื่อง rebranding มาดูเรื่อง ปัญหาของพี่น้องประชาชน ตามที่ให้สัญญาไว้ว่าไม่ได้ไปไหนก็ยังอยู่ที่นี่ต่อไป วันนี้ก็มีประชุมกับ ผู้สมัครสส500 คนนะครับกับพี่ๆในพรรค ก็มาพูดคุยกันว่าขั้นตอนต่อไปจะทำยังไงในแง่ของการที่จะ rebrand พรรค นะครับแล้วก็มาให้ขวัญและกำลังใจนะครับ
จุดแรกสำคัญสุดที่ควรจะ rebrand นี่คือเรื่องอะไรนะคะ
ไม่ทราบนะครับเดี๋ยววันนี้มีประชุมต่อครับวันนี้ก็มาพูด มาให้กำลังใจกับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับที่ทำงานหนักกันมาในช่วง2 เดือนที่ผ่านมานะครับก็เป็นถือโอกาสขอบคุณด้วย นะครับ
คุณเศรษฐามองบริบทสถานการณ์การเมืองตอนนี้ยังไงคะที่พรรคก้าวไกลพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลพยายามจะรวบรวมเสียงสวให้ได้แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า 371 คน
ไม่ได้มีอะไร ตามที่ผมทวีตไปทุกอย่างครับความเห็นของผมยังเหมือนตามที่ผมทวีตไปชัดเจนครับวันนี้ผมโฟกัสที่เรื่องของพรรคเพื่อไทยครับ
คุณเศรษฐาฮะถ้าคุณพิธาเป็นนายกแล้วพรรคเพื่อไทยมอบหมายให้คุณเศรษฐาเนี่ยไปร่วมรัฐบาลอาจจะเป็นรองนายกหรืออะไรในกับการขับเคลื่อน
ไม่มีการคุยครับไม่มีการคุยเรื่องนี้เลยครับไม่มีครับวันนี้ผมโฟกัสเรื่องพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวครับ
หากพรรคเพื่อไทยมอบหมายอะครับ
เรื่องภายในพรรค อะไรครับ
หากพรรคเพื่อไทยมอบหมาย
ยังไม่มีครับผมว่ายังตรงนี้ไม่มีการคุยกันเลยครับไม่ได้มีการคุยกันตรงนี้ นะครับ
เรามองว่าน่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมคะตามที่ทาง8พรรคร่วม
ตามที่ผมก็ตามที่ฟังข่าวดูก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังจัดตั้งกันอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะช่วยกัน support เพื่อให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุดนะครับ
คุณเศรษฐามองอนาคตตัวเองไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเลยไหมครับ ว่าจะมีการกลับมาอีกครั้งหรือไม่หรือมีบทบาทอย่างไร
เป็นเรื่องเป็นหน้าที่ของพรรคครับผมว่านี่ต้องให้เกียรติทางพรรคครับทางพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับแต่ว่าผมมาที่นี่มีห้องทำงานที่นี่ นะครับมีนามบัตรแล้วแล้วก็ ยินดีรับมอบหมายทุกอย่างที่ทางพรรคมอบให้ครับ
ภาพพรรคเพื่อไทยหลังจากตีแบนจะเป็นยังไง
นามบัตรเองไม่ได้เขียน
ยังไม่ทราบเลยครับ <laughs> ยังไม่ทราบเลยนะครับก็ อย่างที่เรารู้กันนะว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะครับซึ่งก็เพิ่งเริ่มเป็นการพูดคุยกันนี่ ก็เพิ่งแค่ 8-9 วันหลังจากเลือกตั้ง นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพูดคุยกับเพื่อน ผู้สมัครสสทุกท่าน แล้วก็เสร็จแล้วตอนบ่ายก็จะมีประชุมกันคณะเล็กๆอีกทีหนึ่งนะครับก็จากนี้ก็คงมาทุกวันนะครับ
นามบัตรไม่ได้เขียนตำแหน่งจากนี้ไปจะเขียนตำแหน่งอะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่มีครับก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรเขาเขียนมาอย่างน้อย เวลาไปเจอใครอย่างน้อยก็มีนามบัตรให้ยื่นให้มีเบอร์โทรศัพท์มีสถานที่ทำงาน นะครับแล้วก็มีเบอร์ผู้ช่วยที่เขาสามารถติดต่อนัดหมายได้ นะครับทีละขั้นตอนครับทีละขั้นตอนครับ ขอบคุณครับ